สวัสดีชาวลิเวอร์พูลทุกท่านครับ ผมออดี้ข่าวด่วนหงส์แดงครับ และคลิปนี้เราจะมาพรีวิวก่อนแข่งคุยชัดก่อนซัดกันในเกมที่วูฟจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกครับ ซึ่งเกมนี้ครับจะเตะวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลา สองทุ่มของประเทศอังกฤษ หรือว่าเวลาไทยเนี่ยตีสามตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งนะครับแข่ง ยี่สิบสอง นัด หกสิบสี่ แต้มนะครับฟอร์มก็สวยหรูครับชนะมาตลอดขณะที่วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ หก มี สามสิบสี่ แต้ม เท่ากับแมนยูไนเต็ดอยู่นะครับผมเรียกว่าทั้งวูฟแล้วก็แมนยูเนี่ยแต้มห่างจากลิเวอร์พูลถึง สามสิบ แต้มเลยทีเดียวนะฮะ Head to Head คู่นี้นะครับจริงๆคู่นี้เพิ่งเจอกันไปไม่นานนะครับเพิ่งเจอกันไปวันที่ สามสิบ ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วเองนะครับเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับต้องมาเจอกันอีกครั้งนะฮะแล้วก็ Head to Head ที่เจอกันเนี่ยหกแมตช์หลังสุดนะครับเป็น Wolves ที่ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ครับแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ สี่นะครับซึ่งต้องบอกว่า สอง ครั้งจาก หก ครั้งที่เจอกันเนี่ยที่ Wolves เอาชนะได้เนี่ยเป็นเกมที่เล่นใน เอฟ เอ คัพนะครับ Wolves เอาชนะลิเวอร์พูลได้ในเกม เอฟ เอ คัพทั้งนั้นเลยนะครับที่เหลือนะฮะเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะ Wolves ทั้งหมดนะครับหลายคนคงจะผ่านหูผ่านตาวูฟในฤดูกาลนี้มาบ้างไม่ว่าจะเป็นเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเกมที่เจอกับแมนยูหรือว่าเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังนะครับฟอร์มช่วงหลังหลังจากที่เขาเจอกับเราเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยวูฟฟอร์มเริ่ม drop นะครับหลังจากที่เขาแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับจากลูกยิงของมาเน่ที่ถูก assist โดยหัวไหล่ไหปลาร้าของลาลาน่าเนี่ยนะครับวูฟก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆมาตลอดนะครับหลังไม่ว่าจะเป็นแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมฮะเล่นกับวัตฟอร์ดก็แพ้วัตฟอร์ดเล่นกับแมนยูใน เอฟ เอ คัพก็เสมอแมนยูเล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เล่นกับแมนยูใน เอฟ เอ คัพอีกครั้งนะครับนัด replay ก็แพ้แมนยูล่าสุดนะครับเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเพิ่งจะมาฟอร์มดี ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามสอง นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเกมนี้ว่าทำไมพวกเขาถึงชนะนะครับและจุดอ่อนพวกเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหกนัดหลังสุดนะครับเราก็ทราบมาดีหรูหราหมาเห่านะครับแล้วก็ชนะรวดมาติดๆกันเลยทีเดียวมีสถิติที่น่าสนใจของวูฟนะครับสองอย่างนะครับก็คือวูฟเนี่ยเป็นทีมหนึ่งหนึ่งในสามนะครับที่เอาชนะลูกกลางอากาศได้ดีมากๆเป็นทีมที่เวลาปะทะลูกกลางอากาศและพวกเขาจะชนะบ่อยนะครับผมอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือไบรตันนะครับแล้วก็อันดับสองคือลิเวอร์พูลแล้วก็อันดับสามเนี่ยก็คือวูฟนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลก็มีสถิติที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิบสามแมตช์ล่าสุดนะครับชนะรวดนะครับทั้งสิบสามแมตช์นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับเก็บ clean sheet ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ถึงเจ็ดนัดแล้วนะครับเจ็ดนัดติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็มีลุ้นมีโอกาสที่จะทำสถิตินะครับในการ clean sheet นานที่สุดด้วยนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับสถิติ clean sheet ทีนี้ครับเรามาว่ากันถึงฟอร์มการเล่นของ Wolves นะครับถึง แมตช์แต่ละแมตช์แล้วก็วิธีที่ลิเวอร์พูลจะต้องรับมือกับวูฟจะต้องทำยังไงนะฮะเนื่องจากว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดเรื่องวูฟกันไปเยอะแล้วในคลิปที่พรีวิวในก่อนหน้านี้นะครับฉะนั้นดังนั้นเนี่ยนัดเนี้ยผมจะพูดถึงเกมของวูฟเฉพาะนัดที่เขาเพิ่งผ่านพวกเรามานะครับนั่นคือเกมที่เจอวัตฟอร์ดเกมที่เจอนิวคาสเซิลเกมที่เจอเซาท์แฮมป์ตันสามเกมนะครับที่ผมจะพูดถึงนะฮะนัดที่วูฟเจอกับเราล่าสุดนะครับเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่พวกเขาแข็งแกร่งมากเกมรับทำได้ดีแล้วก็เกมรุกน่ากลัวเราเนี่ยบุกใส่พวกเขาเหมือนกันแล้วก็พวกเขาก็ดีมากนะครับในเรื่องของการวางแผนเกมรับในการเซตเกมเกมรับในการเจอกับเราการเซตเกมพวกเขาค่อนข้างดีขณะที่เกมรุกเกมโต้กลับของพวกเขาเนี่ยสร้างปัญหาให้กับเกมรับเราได้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเราก็โชคดีประมาณนึงที่เราได้ประตูนะครับจากลูกยิงของมาเน่ที่ถูกแอสซิสต์โดยอดัมลาลาน่านะครับตอนแรกเนี่ยโดนเป่าไปแล้วสุดท้ายก็เช็ค วี เอ อาร์ ได้หลายคนน่าจะจำได้นะครับเกมนั้นวูฟเล่นดีมากเซตเกมรับมาดีเกมรุกน่ากลัวแต่หลังจากนัดนั้นครับหลังจากที่พวกเขาแพ้เราเนี่ยเขาก็เล่นไม่ดีอีกเลยนะครับมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นตลอดนะครับแนวรับมีปัญหาในการยืนตำแหน่งประกบตัวไม่ดีแนวรุกก็ไม่ได้เฉียบคมกลายเป็นว่านัดที่เล่นดีที่สุดเนี่ยคือนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนั่นแหละ สามสี่ แมตช์ที่ผ่านมาที่ฟอร์มไม่ค่อยดีของวูฟนะครับโดนเจาะนะครับก็เห็นช่องโดน cross เข้ามาก็มีช่องโต้กลับนะครับก็ไม่คมนะฮะ สามสี่ แมตช์หลังของวูฟเนี่ยได้ประตูจากวิธีการซ้ำๆเดิมๆนะครับด้วยรูปแบบคล้ายๆเดิมก็คือลูกโต้กลับนะครับแล้วก็ลูกที่ cross จากด้านข้างแล้วก็ลูก set piece นะครับนี่คือลูกเก่งของวูฟนะครับใน สามสี่ นัดหลังนะครับเขาจะได้ประตูจากลูกลักษณะแบบนี้บ่อยมากนะครับก็คือลูกที่โต้กลับแล้วก็ฉีกออกปีก cross มาด้านข้าง cross มาด้านข้างหรือว่าลูกฟรีคิกนะครับลูกฟรีคิกที่เปิดมาแล้วโหม่งหรือว่าลูกตั้งเตะลูกเปิดมุมพวกเนี้ยวูฟจะได้ประตูจากลูกแบบนี้ตลอดนะครับใน สามสี่ นัดหลังโดยเฉพาะนัดที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดเห็นได้ชัดเลยนะครับดังนั้นครับนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะต้องระวังนะครับก็คือลูก cross จากด้านข้างนะฮะขณะที่ลูก cross จากด้านข้างเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีในการทำร้ายคู่แข่งแต่ไอ้ลูก cross จากด้านข้างเนี่ยครับมันก็เป็นจุดอ่อนของพวกเขาด้วยเช่นเดียวกันเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันสองประตูนะครับสองประตูที่พวกเขาเสียก็คือลูก cross จากด้านข้างเหมือนกันนะครับลูกแรกเนี่ยเป็นลูกที่เปิดฟรีคิกมานะครับจากริมเส้นใกล้ๆใกล้ๆเกือบเกือบเกือบกลางสนามนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเปิดขึ้นมาบอลตกบริเวณใกล้ๆจุดโทษแล้วกระดอนนะครับมาเข้าทางแยนเบนาเรกที่รออยู่เสาไกลนะครับแล้วแยนเบนาเรกเนี่ยก็ตวัดแปรสวนเข้าไปนะครับเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าวูฟ มีปัญหาในเรื่องของ setting เกมรับนะครับโดยเฉพาะการเล่นลูก set play เกมรับในการเล่น set play พวกเขามีปัญหาลูกที่สองที่เสียนะครับก็เป็นลูก cross เปิดของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเซาท์แฮมป์ตันก็เปิด cross เข้ามาอีกแล้วก็ขึ้นเข้าทำได้นะครับแสดงให้เห็นว่าลูก cross นะครับโจมตีวูล์ฟแฮมป์ตันได้นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเข้าทางลิเวอร์พูลพอสมควร ลูกเก่งอีกอย่างหนึ่งของวูฟนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องระวังก็คือ ลูกที่ตักข้ามกองหลังนะครับใช้บอลยาวนะครับสไตล์คล้ายๆกับที่ฟานไดโยนให้ซาร่าฟานไดโยนให้มาเน่ฟานไดโยนให้เฟอร์มิโนประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลูกที่ตักข้ามนะครับจากบริเวณแบ็คของพวกเขาครับคล้ายๆที่อาร์โนโยนให้กับซาร่านะครับริมเส้นตรงนั้นนี่คือลูกเก่งของวูฟที่เราต้องระวังทั้งลูกครอสและก็ลูกข้ามเรียกว่าบอลยาวทั้งนั้นนะครับที่เราต้องระวังวูฟถามว่าลิเวอร์พูลจะต้องเล่นยังไงนะครับผมว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าทางลิเวอร์พูลพอสมควรเพราะว่าเราเนี่ยเป็นทีมที่ป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะครอสเข้ามาหรือว่า จะ ตักข้ามมาเนี่ยฟานไดแล้วก็โกเมสน่าจะเก็บหมดขณะเดียวกันลูกด้านข้างเราก็ต้องระวังนะครับ ทั้งพื้นที่รับผิดชอบของทั้งอาร์โนโรเบอร์สันหรือว่า เฮนเดอร์สันเวเนดุมออกเลตหรือว่าฟาบิโยถ้าใครได้ลงสนามเนี่ยก็ต้องระวัง วิงแบ็กของพวกเขานะครับทำยังไงก็ได้ให้พวกเขาเปิดน้อยที่สุดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับถึงแม้ว่ากองหลังเราเนี่ยจะป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีก็ตามแล้วลิเวอร์พูลครับจะโจมตีวูฟแฮมป์ตันยังไงนะครับก็ง่ายๆครับโจมตีในจุดที่พวกเขามีปัญหาอย่างที่เราได้คุยกันไปก็คือลูกครอสจากด้านข้างเกมวันนี้ครับเกมแมตช์นี้พยายามให้อาร์โนให้โรเบอร์สันนะครับครอสเข้าไปให้เยอะๆผมเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยน่าจะติวแล้วนะครับในสนามซ้อมเนี่ยน่าจะติวลูกครอสลูกเปิดโหม่งลูกฟรีคิกนะครับหรือว่าลูกเตะมุมของฟานไดนะครับอาร์โนฟานไดนะครับผมเชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะติวแล้วนะครับสำหรับเกมนัดนี้เพราะว่าวูฟมีปัญหามากๆในเรื่องของลูกครอสลูกโยนมันเป็นจุดแข็งในการโจมตีพวกเขาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนในเกมรับของพวกเขาด้วยนะครับดังนั้นเราพยายามครอสเยอะๆเปิดเยอะๆนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีปัญหาแล้วก็แนวรับของวูฟเนี่ยยังมีความผิดพลาดส่วนบุคคลให้เห็นดังนั้นเนี่ยสามกองหน้าของเราเนี่ย ได้เปรียบแน่นอนนะครับเลี้ยงจี้ๆไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวเปิดช่องเดี๋ยวยวบให้เห็นแน่นอนนะครับมาเช็คความพร้อมของทีมนิดนึงแล้วกันนะครับวูฟแฮมป์ตันนะฮะจะขาดรูเบนวีเนกราค่อนข้างจะแน่นอนแล้วก็กองหลังที่ฟอร์มขึ้นมาโดดเด่นในช่วง เจ็ดแปด แมตช์หลังนะครับสำหรับเวลลี่โบลี่จะขาดแน่นอนส่วนทางด้านของเดียโก้โจต้านะครับก็รอเช็คความฟิตนะครับลิเวอร์พูลยังขาดนาบิเกต้านาธานีเอลคลายเจมส์มิลเนอร์ครับแล้วก็รอเช็คเดียลอฟเรนสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของวูฟแฮมป์ตันนะครับแผนน่าจะมาแผนเก่งของพวกเขาครับคือ สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูครับรุยพาทริซิโอนะครับกองหลังสามคนครับเป็นทางด้านของ โรแมงซาอีสอดีตเก่าของเราคอนเนอร์โคอาดี้แล้วก็ทางด้านของเลเดอร์เดนอองเกอร์นะครับกองกลางสี่คนนะครับซ้ายจะเป็นจอห์นนี่นะครับขวาจะเป็นแมตต์โดเฮอร์ตี้คู่กองกลางครับจะเป็นรูเบนเนเวสแล้วก็จาโมเตนโยกองหน้าสามคนครับน่าจะเป็นเปโดเนโต ราอูลคิมิเนสแล้วก็ทางด้านของอาดามาตาโอเร่ที่กำลังฟอร์มร้อนแรงขณะที่ลิเวอร์พูลครับคาดว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับในแผงกองกลางครับ ฟาบินโยอาจจะได้ออกสตาร์ทนะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงเบเกอร์ เทรนต์เอเซเลอร์อาโน แอนดี้โรเบอร์สัน โจโกเมส เฟอร์จิลฟานได จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโย โจโยไวนาดุมนะครับแล้วก็กองหน้าน่าจะเป็นซาร่าเฟอร์มิโนมาเน่เหมือนเคยนะครับอ่ะทายสกอร์นะครับในเกมนัดนี้ผมเชื่อว่าจุดอ่อนของวูฟแล้วก็จุดแข็งของวูฟอย่างที่เราพูดกันไปก็คือทั้งเรื่องของการโจมตีด้วยบอลยาวหรือว่าการป้องกันบอลยาวเนี่ยพวกเขาค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็มันเป็นจุดแข็งของลิเวอร์พูลพอดีด้วยนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเสร็จเรานะครับโอเคแหละเกมนัดแรกพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราได้แต่ผมเชื่อว่าช่วงหลังๆฟอร์มเขาก็ drop ๆลงไปแล้วก็เห็นปัญหามากขึ้นนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเกมนี้น่าจะไม่ยากเหมือนนัดแรกนะครับเกมนี้น่าจะไม่ยากเหมือนนัดแรกถึงแม้ว่าจะเล่นที่บ้านวูฟก็ตามเชื่อว่าทุกอย่างเข้าทางเราครับน่าจะมี สองศูนย์ นะครับน่าจะมี สองศูนย์ แล้วก็น่าจะเก็บคลีนชีทต่อได้อีกนัดหนึ่งด้วยนะครับคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมาทายสกอร์กันเล่นๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังเกมนะครับเรามาไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับก็จบประมาณตีห้านะครับตีห้าก็เข้ามาดูในช่องแล้วกันครับก็เดี๋ยวจะไลฟ์พูดคุยเหมือนเดิมนะฮะฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.